เมื่อวานนี้น้องเจนนี่
ค่ะ
เจ้าของเพลงดังนะคะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่แหละได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
เปิดตัวโดยจริงๆนะมันไม่ใช่เขาเปิดนะฝ่ายชายเป็นคนเปิดฝ่ายชายก็คือคุณยิว
โอ้โฮมันสวย
ฉัตรมงคล
มันต้องอย่างงี้สิถึงจะแมนใช่ไหมล่ะ ผู้ชายต้องพูดก่อนสิ เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ
ฝ่ายชายเจ้าของสโลแกนรูปหล่อพ่อรวย
อ
อืม
เนี่ยค่ะเป็นตำรวจนะยศในสิบนะคะก็คุณฉัตรมงคลสมแก้วก็โพสต์ลงใน
า อืม
Facebook เนาะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะบอกว่า is with รัชนกสุวรรณเกต
อืม
in a relationship with รัชนกก็คือพูดง่ายๆว่าเธอเป็นแฟนนะ
อะฮะ โอ้โฮ อ
เออ
ผู้ชายเปิดตัว
า สวยๆล่ะ
ผู้ชายเปิดตัวแบบนี้ผู้หญิงนิ่งๆแต่ผู้ชายเปิดตัวอย่างนี้แล้วนั้นก็มันก็ต้องไปเด้งที่รัชนกไงคุณ
อืม ยังไงสิ อา ถูกสิ
เออ
เมื่อเด้งปุ๊บเนี่ยค่ะไม่โสดแล้วนะ
อา
เหมือนไปย้ำให้คนที่ตามรัชนกดูเนี่ยไม่โสดแล้วนะมันก็มีสองนัยยะอันที่หนึ่งเนาะคุณผู้ชม
อืม
น้องฉัตรมงคลเนี่ยน้องยิวเนี่ยก็ดูมีความเป็นแมนมาก
ค่ะ อาถูก
อืมหล่อ
ก็ออกมาปกป้องหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่า มันก็มีข่าวว่าน้องเจนนี่คบซ้อนไหมเพราะว่าต้นปีเพิ่งจะเนเงินคุกเข่าขอแต่งงาน
จ้ะ อืม
แล้วก็ประกาศเลิกกันปั๊บเดียวอีกไม่กี่เดือนไม่ถึงเดือนหรือเดือนกว่าๆก็มีข่าวว่าเขาคบกับคุณยิวเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้คนอย่างระดับเจนนี่เนี่ยคุณผู้ชมขาตัวแม่ของวงการนะแล้วก็เป็นคนที่มีดราม่าค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
จะอยู่เงียบๆได้ยังไงชาวเน็ตและคนรักน้องเจนนี่
อืม อืม
คนรักน้องเจนนี่เยอะมาก
ย้ำ
ก็ช่วยกันแซะช่วยกันขุดสิคะ
เดี๋ยว
เออ
รักน้องเจนนี่ แล้วแซะขุดเจนนี่ทำไมงง
ไม่ก็จะได้ติดตามไงเขาไม่รักเขาจะติดตามเหรอพี่พุธพี่อ้วน
อ๋อสนใจ
คือคนวิจารณ์บอกเลยว่าทางไม่ดีก็เยอะแล้วก็ให้กำลังใจก็เยอะ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันน่ะนะคะพอผู้ชายออกมาบอกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ดูให้เกียรติผู้หญิงถูกูต้องแล้วคือเจนนี่น่ะมันเป็นเด็กเสียอยู่อย่างนะ
อืม อา ถ ก
มันเป็นเด็กที่คนดูแล้วเกิดความเหมือนไม่ชอบอะหมั่นไส้อะเป็นเด็กที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองแล้ววิธีการพูดอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเด็กน่ารักนะเด็กคนนี้แต่ทำไมคนเกลียดมันฉันก็ไม่ค่อยจะ
อืม
เอาให้ดีเอาให้ดีสรุปจะยังไงสรุปจะชมหรือสรุปจะด่า
เข้าใจ ไม่คือมันก็เป็นเด็กดีแต่ทำไมคนไม่ค่อยชอบมันอะทำไมมันทำอะไรจะต้องเข้าไปด่ามันเยอะแยะขนาดนั้นอะ
เออ ก็ต้องยอมรับว่าน้องเจอ drama เยอะอะ
ก็อย่างที่บอกแหละ อย่างที่บอกอ่ะคนรักเจนนี่เยอะเหลือเกินก็เลยพอมีการรู้ว่าเลิกกับเนเงินปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคนก็ช่วยกันขุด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 หลุมลึกเลยค่ะ
อืม อืมๆ ก็ต้องยอมรับว่า
เออ
ไปได้ภาพมาว่าอ้าวน้องยิวคนนี้เนี่ยเคยเป็นพระเอก
เออ
MV ไม่ใช่เหรอ
เออ
เป็นเพลงของเจนนี่นั่นแหละมาเล่นชื่อเพลงทวงคืน
ใช่ ๆ ๆ
คนก็เลยบอกว่าไอ้ภาพใน MV เนี่ยแล้วก็คุยกันต่อมาเนี่ยอย่างนี้ไม่เรียกว่าคบซ้อนเหรอ นี่คนพูดแบบนี้พี่วานไม่ได้พูดนะคะน้องเจนนี่
อืม
ไม่ต้องใครพูดหรอกจริงๆใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามาดูอย่างนี้เขาก็จะต้องมองว่า
อืม
เอ๊ะตอนที่คบกับเนเงินอยู่มันเพิ่งต้นปีเองอะ
คุกเข่า
อืม
แล้วคุกเข่าขอแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะการคุกเข่าขอแต่งงานนี่มันคือเรื่องใหญ่ของ
แต่งงานเลย
อื
ชีวิตนะ
ม
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีแป๊บเดียวเนี่ยก็ประกาศเลิกแล้วก็มียิวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แป๊บหนึ่งเลิก อ่ะ เออ
คนก็ต้องมองว่าคบซ้อนสิถ้าอย่างฉันมองนะใครมาบอกว่าอ๋อเขาเลิกแล้วเขาถึงคบถามฉันว่าฉันเชื่อไหมใครอยากเชื่อก็เชื่อกูไม่เชื่อกูว่าคบซ้อน
คือจริงๆแล้วเรื่องของยิว
แม่
แต่ว่าอะไรรู้ป่ะแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิของผู้หญิงอ่ะ
ยังไง เออเราก็เคยพูดกันแล้ว
คือเขาจะคบซ้อนจริงๆมันก็เรื่องของเขาอ่ะชีวิตเขาอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาคนนี้แล้วไปคบกับคนนี้ซ้อนกันมันก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา
แล้วบรรดาสื่อเนาะออนไลน์อ่ะที่ลงข่าวเนี้ยคุณผู้ชมอ่ะอย่างวันบันเทิงเนี่ยโอ้โหข่าวน้องเจนนี่เนี่ยมีคนติดตามเข้าไปดู
อืม อืม อืม
reach เนี่ยเป็นล้านนะ
เออถ้าเมื่อไหร่
เออ
คนคอมเมนต์ 30,000 กว่าคอมเมนต์ใน 30,000 คอมเมนต์แล้วนั้น
ที่จะต้องมีเรื่องนี้ อืม ยังไงสิ
เขาก็ไม่ได้แสดงความเห็นอะไรนะเขาก็ขายหมูขายหมา
อ่า เดี๋ยว
ขายปลาแห้งปลาเค็ม
เดี๋ยว ไม่ได้ว่ามาแสดงความยินดีหรืออะไรเหรอ
ไม่มีแล้วก็เข้ามาเม้นต์น่ะเข้ามาเม้นต์คือ
อ้าว อ่า
ความสำคัญของขนจักแร้อย่างเงี้ย
เออก็
เขาโพสต์ลงไปหรือว่าบางทีแบบ
เออ
หมาแม่มันตายนะหาที่อยู่
มา พวกเธอคืออยากให้ใส่ใจโฟกัสที่เจนนี่กับยิวด้วยเออมาแสดงความยินดีกันหน่อยหรืออะไรก็คือยังไง
แต่เชื่อไหม สำหรับฉันนะ
อืม
ถึงแม้ว่าฉันน่ะจะเป็นคนมองว่าเจนนี่เนี่ยเป็นเด็กที่มี character ดูน่าหมั่นไส้ไปหน่อยๆแต่ฉันน่ะเป็นคนยินดีกับความรักในครั้งนี้ของเขานะ
อืม
ม้วนเก่งมากฉันชอบแม่อ้วนมากเลย
ฉันยินดีด้วยนะ ทำไมอ่ะ
ตบหัวแล้วลูบหลัง
ไม่ คือคนนะฉันบอกให้นะถ้าเกิดว่ารักกันเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาคบกับเนเงินแล้วเขาคิดว่ามันไม่ใช่แน่นอนแล้วคนนี้น่ะคือทางเลือกที่เขาคิดว่าเขาอยู่แล้วเขามีความสุขมากกว่าฉันยินดีด้วยที่เขารักกันขอให้รักกันจริงรักกันตลอดรอดฝั่ง ขอให้รักกันเพราะมันเป็นเรื่องที่ดียินดีด้วยเจนนี่ไม่ใช่เกลียดหนูนะ คือบอกแล้วว่า character อ่ะเป็นคนที่เด็กที่ดูหน้าหมั่นไส้แต่ถามว่าฉันเกลียดไหมฉันไม่ได้เกลียดนะเขาไม่ได้มาทำอะไรให้ฉันไม่เคยไปว่าอะไรเขานะ
คือนาทีนี้เอาจริงไม่ว่าแม่จะยินดีหรือไม่ยินดีหรือว่าประชาชนคนไหนยินดีหรือไม่ยินดีก็แล้วแต่เพราะว่าเจนนี่ก็บอกว่าก็คือมีความสุขดี
เขามีความสุขดี
คือคบกันแล้วทั้งคู่คือคบกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าพอน้องยิวออกมาช่วยเนี่ยอะไรๆก็อาจจะดีขึ้นก่อนนี้จำได้ไหมล่ะ
ไม้แล้วนักข่าว
เราสัมภาษณ์แล้วก็เจนนี่ก็ยังบอกว่าเหมือนคลุมเครือก็เหมือนเป็นผู้หญิงเราก็พูดมากไม่ได้ก็กำลังค่อยๆคุยกันก็ศึกษาดีขึ้นแต่วันนี้พอยิวประกาศแล้วว่าคบกันน่ะก็คงพูดได้เต็มปากแล้ว
เออ อ่ะแล้ว
ไม่หรอกอันนี้เป็นสัมภาษณ์เก่านะสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แหละที่เป็นข่าวนักข่าวพยายามจะถามว่าเจนนี่
อืม อืม
สรุปยังไงเจนนี่บอกตอนนี้คุยกันก่อนคือณเวลานั้นย้อนกลับไปคืออีกเมื่อ7
อ่า
วันที่แล้วคุณผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วเจนนี่นะพูดชัด
ใช่ อืม
ศึกษาดูใจกับหนุ่มคนนี้คือน้องยิวแต่
ศึกษาดูใจ อ่า
เออ
สัปดาห์นี้ผ่านมา7 วันหลังจากวันนั้นยิวประกาศตัวเอง
อ่ะ
อ่ะ
ก็ยอมรับแหละว่ามันก็ดีที่ผู้ชายออกตัวถูกไหม
ถูก อ่ะ
เออ
ฟังเสียงเจนนี่ไหม
อ่ะถูกเอา
ไปฟังเจนนี่เลยค่ะ
หนูเวลาหนูจะคุยกับใครหนูชัดเจนทุกคนและหนูเป็นคนที่แบบจริงใจและก็ให้ได้ทุกอย่างหนูไม่มีการคบซ้อนแน่นอนซึ่งปัญหาชีวิตของหนูเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันรู้กันแค่คนสองคนคือหนูไม่จำเป็นต้องออกมาพูดว่าใครดีหรือไม่ดียังไงเพราะว่าเราจบกันด้วยดีพอคนมันไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงอ่ะเขาก็จะมองว่าเลิกกันด้วยมือที่สามหรือเปล่าใครมีคนอื่นหรือเปล่าคือหนูอยากจะบอกทุกคนว่าเราจบกันด้วยดีก็มีคนคุยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะแต่ไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สามนะคะ
ยิวนี่คือเราสนิทขนาดไหนลูก
สนิทพอใช้ได้ค่ะในช่วงนี้ก็ที่ปรึกษากันแต่ว่าถ้าจะมาสนิทกันจริงๆเลยเนี่ยก็เป็นช่วงที่หนูกำลังมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งค่ะแล้วเหมือนเขาก็ให้คำปรึกษาสำหรับหนูคือเขาเป็นเพื่อนที่มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีที่หนูรู้สึกว่าหนูต้องการใครสักคนที่ให้คำปรึกษาหนูได้ก็ปรึกษาดูใจแล้วก็เป็นเพื่อนแหละพี่ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนูเองก็โตขึ้นแล้วแล้วถ้าหนูจะคบใครสักคนก็ต้องเลือกดีๆก่อน
อันนี้พูดจริงๆนะเราก็ยินดีกับเขาด้วยนะเพราะว่า คือผู้ชายออกมาเปิดตัวอย่างเงี้ยพูดแล้วพูดอีกแล้วก็ขอชาวเน็ต ขอชาวเน็ตคือณตอนนี้ชีวิตเขาเปิดตัวว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วเขารักกันแล้วอดีตของเขาเนี่ยไม่ต้องเสือกไปยุ่งกับเขาไปขุดมาด่าเขาไม่ต้อง
อ้วนใจเย็นลูกเราน่ะนะ
ไม่ใช่ฉันนะคือณตอนนี้มันถึงจุดที่เขามีความสุขแล้วจะไปขุดทำไมล่ะ
อ๋อ อืม
อย่างนี้
อืม
ถูกไหม
แม่ หนูว่าเจนนี่ได้ดูแม่ไปบอกสอนว่าเจนนี่จากนี้ไปหนูทำตัวยังไงดีลูกที่แม่บอกว่าบางคนอาจจะรู้สึกโอ้เจนนี่ดูแรง
อืม
ก็
เจนนี่ดูแบบว่าเป็นคนแบบว่ามั่นใจเกินไปอย่างเงี้ย แม่สอนน้องหน่อย
สอนน้องถ้าดูอยู่นะก็คือแบบว่ารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน วิธีการพูดวิธีการแสดงออกก็คือด้วยการแต่งตัวด้วยเพลงด้วยอะไรต่ออะไรของเขามันทำให้เขาดูแรงแล้วตลอดชีวิตเขาของเขามานะเขาเป็นเด็กที่ดังตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้น
เอาสู้ชีวิตนะแม่
self เขา self เพราะฉะนั้นไอ้ความ self ตรงเนี้ยคนไทยไม่ชอบคือมันผ่านมาแล้วไอ้ความ
อืม
self ตรงนั้นนะณตอนนี้นะขอให้ soft ลงแล้วหนูจะกลายเป็นนักร้องเบอร์ต้นๆของประเทศไทยได้ไม่ยากเพราะว่าทั้งสวยทั้งมีความสามารถทั้งแต่งเพลงเก่งเพราะฉะนั้นลดความ
อืม
self ลงมานิดหนึ่งทุกคนก็จะรักหนูพี่อ้วนก็จะรักหนูตอนนี้ก็รักนะไม่ได้เกลียดหนูนะ
ค่ะ
อืม
ไม่หรอกเราบอกแล้วว่าน้องจริงๆถ้าเขารู้จักน้องเห็นงานน้องจะรู้ว่าน้องสู้อะไรมาเยอะ
สู้ไง
สู้อะไรมาเยอะอ่ะ